สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยในการโลดเล่น VNL หรือว่า Nation League ประจำปี 2023 กันครับ ตอนนี้สาวไทยของเราก็เดินทางไปถึงตุรกีเรียบร้อยแล้ว แล้วจะมีลงแข่งขันในวันที่ 30 นี้ครับ ข่าวล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่ารัศมีแขเป็นดาราศิลปินของไทยที่มีชื่อเสียงแล้วก็ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงเราได้เห็นพี่รัศมีแขตามไปเชียร์สาวไทยของเราอยู่เสมอครับ คอยให้กำลังใจอยู่เสมอเลย แล้วเมื่อวานพี่รัศมีแขก็ได้มีการมาส่งสาวไทยที่สนามบินด้วย อย่างภาพนี้ก็ต้องขอบคุณภาพจากรัศมีแขด้วยครับ โดยรัศมีแขได้ประกาศว่าจะอัดฉีดสาวไทยหากบล็อกได้หรือว่าเสิร์ฟเอซแล้วได้แต้ม ก็จะได้เงินอัดฉีดจากพี่แขครั้งละ 500 เลย สุดยอดสุดปังมากๆครับ เป็นคนดังที่มีความชื่นชอบเป็น FC นักตบลูกยางสาวไทยของเรา แล้วยังมีอัดฉีด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเราแบบนี้ด้วย สุดปังมากๆเลยครับ